องนะครับโอเคอ่ะมาเจอ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อจุฬาลักษณ์ค่ะค่ะ
น้องอะไร จุฬาลักษณ์นึกว่ามนลดา
ก็
<laughs> ไม่ใช่นะโอเคครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ค่ะก็จะเป็นการสกัดลินินจากขี้เลื่อยไม้ยางพาราค่ะซึ่งจะเอาไปทำเป็นตัวส่วนผสมในครีมกันแดดค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งที่เลือกเป็นตัวขี้เลื่อยไม้ยางพารานะคะ เพราะว่าไม้ยางพาราเนี่ยค่ะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วก็
ของของมันมีปลูกทั้งประเทศแล้วนะใช่ป่ะอ่าอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนเป็นพืชที่สำคัญของภาคใต้ด้วยค่ะซึ่งปัญหาของตัวขี้เลื่อยไม้ยางพาราก็คือยังไม่ค่อยมีใครเอาไปใช้ประโยชน์
อือ
กันมากก็คือส่วนใหญ่จะเอาไปเป็นปุ๋ยหรือว่าเอาไปเพาะเห็ดประมาณนี้ค่ะก็เลยเล็งเห็นถึงว่าเราควรจะมาเพิ่มมูลค่าให้แก่ตัวขี้เลื่อยไม้ยางพาราแทนที่จะเอาไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ซึ่งทีนี้ก็เลย
ครับ อื ม ครับ
สนใจเกี่ยวกับการทำเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางครีมกันแดดด้วยซึ่งทีนี้ตัวครีมกันแดดเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาจะ มีส่วนผสมของตัวลินินด้วยที่ไปเจอ paper มานะคะซึ่งลินินเนี่ยค่ะก็อยู่ในตัว
ครับ
ขี้เลื่อยไม้ยางพารา
ครับ
ซึ่งทีนี้ก็เลย มาสกัดตัวขี้เลื่อยไม้ยางพารา ให้ได้ตัวลินินออกมาเพื่อนำไปเป็นส่วนผสมที่ใช้ในการทำครีมกันแดดค่ะเนื่องจากตัวลินินนะคะจะมี
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
คุณสมบัติที่สามารถสร้างต้าน มีสาร antioxidant อยู่ในตัว
อ่าฮะ อือฮึ
ลินินแล้วก็สามารถดูดกลืนรังสี
อืม
UV ได้ด้วยก็เลย
ครับ
สามารถนำไปใช้สำหรับเป็นส่วนประกอบในครีมกันแดดได้ค่ะ
ครับ
ซึ่ง วิธีทำนะคะก็จะออกแบบให้เป็นวิธีทำที่ง่ายต่อการนำไปใช้ค่ะคือสามารถนำไปใช้ใน
อ่าฮะ อืม
โรงงานได้โดยที่ออกแบบอุปกรณ์ให้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ ลดพวกการใช้พลังงานค่ะอาจารย์
ครับ
ซึ่งขั้นตอน
มีเสียงตัดหญ้าหน่อยๆไม่เป็นไร <laughs> อ่าอ่าครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวขี้เลื่อยไม้ยางพารานะคะเราก็จะนำ
อ่าฮะ ต้องมาบดก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะต้องมาบดให้
อืม
ละเอียดค่ะอาจารย์แล้วก็จากนั้นนะคะ อันนี้เราจะสกัดแบบสกัดเล็กก่อนค่ะเราใช้ แค่1 กรัมค่ะ
สกัดด้วยอะไรอะครับ
เราจะสกัดด้วยตัว Deep Eutectic Solvent ค่ะนี่คือหลักการที่สกัดของเรามันเป็นการสกัดที่
อืม
เป็น ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งตัว
อือฮึ
Deep Eutectic Solvent นะคะมันจะเป็น solvent ที่ผสมระหว่างสาร2ตัวซึ่งของทางแลบนะคะจะใช้เป็นตัว
ครับ
choline chloride กับ lactic acid ค่ะ
อือฮึ
ซึ่ง2ตัวนี้นะคะเมื่อมันมาผสมกันที่จุด โมลา ที่เฉพาะเจาะจงค่ะมันจะได้จุด
ครับอือฮึ
eutectic point ซึ่งจะทำให้สารเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติ
ครับ
จุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำซึ่งจะได้สารที่เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
อือฮึ โอเคโอเคอืม
ซึ่ง ที่ใช้เป็นตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าเราศึกษา จากหลายๆ paper ตัวนี้เป็น
อือฮึ
ตัว Deep Eutectic นะคะก็คือจะต้นทุนต่ำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสามารถ
ปกติเวลาเขาสกัดลิกนินเขาใช้เบสใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่นี้เราไม่ได้ใช้เบส
ใช่ค่ะคือเนื่องจากว่าวิธีอื่นนะมันค่อนข้างที่จะอันตรายด้วยแล้วก็ราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย
อืม ใช่ใช่
หาวิธีที่หนึ่งจะค่อน
เพราะนั้นทีนี้เอามาทาหน้าได้สบายๆฮะโอเค
ใช่ค่ะก็คือ
อ่าอ่าอ่า
เนื่องจากปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ปลอดภัย อือฮึ
พอ ขั้นตอนก็คือง่ายๆเลยค่ะขั้นตอนแรกก็คือเราจะชั่งตัว ขี้เลื่อยไม้ยางพาราประมาณ1กรัมค่ะซึ่งเราจะใช้อัตราส่วน1ต่อ10ต่อ
ครับ
solvent นะคะ
อือฮึ
1กรัมปุ๊บทีนี้เราก็ สามารถ นำตัว Deep Eutectic Solvent ค่ะก็คือ
อันนี้ทำ
อันนี้เป็นขั้นตอนในการสกัดเลยค่ะอาจารย์
เหรอ อันนี้ได้จดอนุสิทธิบัตรอะไรยังไม่ยังฮะ
ยังค่ะแต่ว่าตีเป็น proceeding แล้วก็ paper ค่ะอันนี้คือยังไม่ถึงขั้นที่จะทำเป็นตัว
อ่า
product ค่ะตอนนี้กำลัง test เรื่องความปลอดภัยในการใช้กับผิวหนังอยู่ค่ะก็คือเราต้องมีการ
อือฮึ อ๋อ อ๋อโอเค
test ก่อนที่จะทำเป็นสารประกอบเอาไปใส่ในกันแดดก่อน
โอเคครับครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ค่ะ
เออ อ่าฮะ
ก็หลังจากนั้นเราก็จะ
ต้องเช็คป่ะ
ใส่ magnetic bar ค่ะแล้วก็เราจะ
อ่าฮะ นึกว่าจะเช็คให้ดูเป็นแบบ อ่ะเร็ว
ปึ๊บนี่นะคะแล้วก็ทีนี้เราก็จะใช้การ
อ่าฮะ
stir ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราจะสกัดไว้เป็นเวลา 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงอ่าฮะ
ค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ 150 องศา
อ่าฮะ
ค่ะซึ่งทีนี้หลังจาก
ครับ
24 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะนำ มากรองมันก็จะได้ตัวของ SR ออกมาก็คือกาก
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
กากแล้วก็จะเป็นส่วนของ solid ที่ได้ค่ะ solid ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อืม
ส่วนของ solution จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อ่ะ
พอหลังจากนั้นแล้วเราก็จะกรอง solution ค่ะ ก่อนที่จะกรองเราจะตั้งให้ลินินเนี่ยตกตะกอนโดยใช้น้ำในการตกตะกอนค่ะอาจารย์ก็คือระยะเวลาประมาณ1วัน
อือฮึ
พอตกตะกอนปุ๊บจากน้ำที่มันเป็นเข้มๆอย่างนี้ค่ะมันก็จะใสและลินินก็จะตกตะกอนไปด้านล่างจากนั้นเราก็จะ
อ่า
centrifuge เพื่อเอาตัวลินินออกมาพอ centrifuge เสร็จเราก็จะ ใส่ใน plate แล้วก็เอาไป dry เพื่อ
ได้
ให้น้ำมันระเหยออกก็จะได้ตัว
ครับ
ผงลินินออกมา
อ่าฮะ
ค่ะเป็นประมาณนี้ค่ะซึ่ง
แล้วเรารู้ได้ไงเป็นลิกนินนะครับ
ก็คือเราก็ เราเอาไป test ค่ะอาจารย์ก็คือ
วิเคราะห์ด้วยอะไรเอ่ย
เรามีการวิเคราะห์ด้วย NREL standard ก็คือเป็น Hudson method ค่ะ ก็คือเป็นการวิเคราะห์หา purity ของตัวลินิน แล้วก็ดูว่ามีลินินอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราสกัดได้ว่ามัน pure ไหม
อือฮึ ทำยังไงทำยังไง คร่าวๆวิเคราะห์ลินินคร่าวๆทำยังไง
ก็คือมันมีสองแบบค่ะก็คือมันวิเคราะห์สองส่วนก็คือส่วนลินินที่ละลายในกรดแล้วก็ไม่ละลายในกรดค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ส่วนที่ละลายในกรดเราก็จะเอาไปวัด UV ค่ะอาจารย์แล้วก็คำนวณค่าตามสูตรส่วนที่ไม่ละลายในกรดเราจะเอาไปเผา
อ่าฮะ โอเค ครับ กดอะไรอ่ะกดอะไรอะไรกด
กรด ละลายในกรด แป๊บนึงนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าน
ก็คือ
ละลายในกรดแต่ไม่เป็นไรอีกตัวไม่ละลายในกรด
ใช่ค่ะตัวที่ไม่ละลายในกรดเราจะเอาไปเผาค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็จะได้น้ำหนัก S ออกมา แล้วเราก็เอาสองส่วนมาบวกกัน
อ่า
ก็จะได้เป็น
โอเค
ความ purity ของลินินค่ะนอกจากนั้นเราก็จะไปวัดNMR
โอเคครับ อ่าฮะ
หาดูว่าโครงสร้างเราเนี่ยเทียบกันกับตัว
อ่า
reference ว่ามันตรงกันไหม
ครับ อันนี้เป็น standard method ปะสำหรับวิเคราะห์ลิกนิน NMR เนี่ย ใช่ปะ
เออใช่ค่ะก็
โอเคครับ
ใช้ในการวิเคราะห์ ส่วนถ้านอกจากนี้ก็คือถ้า test ง่ายๆเลยคือลินินนะคะมันก็ถ้าเป็นตัวลินินก็จะละลาย ในส่วนของตัวที่เป็น อะซิโตน หรือว่าเป็นเอทานอล
อืม
จะใช้ในการละลายลินินได้คือเป็นการ test คร่าวๆก่อนว่า ใช่ไหมแต่ว่าก็คือยัง test ไม่ได้ 100% ก็ต้องไปใช้เทคนิคอีกทีประมาณนี้ค่ะอาจารย์
ครับ อืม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 
ส่วนคือตอนนี้ก็คือก่อนที่จะเป็นตัว product ค่ะ นอกจากพอขั้นตอนระหว่างที่เราสกัดเสร็จแล้ว เราได้ตัวลินินออกมาแล้วถูกไหมคะ เราก็
อืม
จะนำไปทดสอบความ purity เพื่อดูว่ามันมีความ purity เท่าไหร่ ซึ่ง พอทดสอบ purity เสร็จแล้วเราก็จะนำไป test พวก DPPH หรือว่า FAB เพื่อวัดการต้านอนุมูลอิสระของตัวลินินที่เราสกัดได้ว่ามันมีปริมาณมากน้อย
ครับอืม
เท่าไหนโอเคไหมกับการที่เราจะนำมาใช้เป็นสารประกอบที่ใช้ในครีมกันแดด
อ่า ครับ
แล้วก็มาวัดความระคายเคืองกับผิวหนังอีกทีหนึ่งก่อนที่จะนำไปทำเป็น
อืม
Product ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการ test เซลล์ค่ะ ยังไม่ถึงการทำ Product
เหรอโอเค
ก็ ถ้าระยะต่อไปก็คือจะไปถึงการทำ Product แต่ก็ต้องน่าจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนิดนึงค่ะอาจารย์
โอเค โอเคครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับโอเคครับเดี๋ยวคราวหน้ามานี่คือเป็นผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะให้ลอง test ได้ค่ะอาจจะมีลินินอาจจะมีลินินขายค่ะ
ครีมกันแดดเลยใช่ไหม โอเคครับ ครับก็เดี๋ยวให้คุณอ้อมลองก่อน
ค่ะ
<laughs> โอเคโอเค
แต่นอกจากว่าจะนำไปทำเป็น สาร ประกอบในครีมกันแดดลินินมันก็ยังทำนำไปทำไปใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่าง อาจจะมาซื้อเป็นตัวลินินเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ
โอเคครับครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ